ที่พักสงฆ์ถ้ำปู่เจ้าเสือบ้านในเกรียบ ชุมพร สถานที่ปฏิบัติธรรม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งแห่ง ที่พักสงฆ์ถ้ำปู่เจ้าเสือ บ้านในเกรียบ หมู่ที่ 5 ตำบลวิสัยใต้ อำเภอสวี จังหวัดชุมพร มีพระอาจารย์อยู่หนึ่งรูป ท่านพระครูปิยสังฆคุณ เจ้าสำนัก หรือพระปรีชา จิรสุโภ รัตนโกสินทร์ ท่านได้จำวัดอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ประมาณ 18 ปี จนทำให้ญาติโยมชาวบ้านในละแวก รับความเลื่อมใสศรัทธา ในความดี ในการปฏิบัติถือศีลอย่างเคร่งครัด รวมทั้งมีความเมตตาทำยาสมุนไพรช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วย ทั้งยังดูแลมารดา ซึ่งบวชเป็นแม่ชีอยู่อายุประมาณเกือบ 100 ปี หรือ 97 ปี ในวันพระหรือวันศีลก็จะมีการมาถือศีลปฏิบัติของญาติโยม สวดมนต์ทำวัตรทุกวัน ในช่วงเข้าพรรษาจะมีญาติโยมมาสวดมนต์ปฏิบัติกันทุกวัน ทางเข้าสำนักสงฆ์อยู่ห่างจากถนนใหญ่ประมาณ 9 กิโล ห่างจากถนนจะมีถนนลูกรังประมาณ 1 กิโลเมตร ติดอยู่กับหุบเขา ผู้สื่อข่าวทราบข่าวจากมารดาซึ่งไปบวชเป็นแม่ชีอยู่ 2 ปี ได้เดินทางมาเนื่องจากสุขภาพ หลังจากได้ปฏิบัติธรรม 2 ปี ได้ทานยาสมุนไพรอาการดีขึ้น และสึกออกมา ก็ได้ไปถือศีลและทำบุญที่สำนักสงฆ์นี้อย่างสม่ำเสมออยู่เป็นประจำ
เป็นสมบัติไม่ใช่ของผู้ใดโดยเฉพาะ ขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ ความสุขและความสมหวังในการถือศีลและปฏิบัติธรรม ขอให้เจริญในจิตและวิญญาณของญาติโยมโดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่าน ขอเจริญพร
สาธุ สาธุ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย ซึ่งมีบิดาและมารดา ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ บุตรและธิดา มิตรและสหาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย อสุรกายทั้งปวง ข้าขอเชิญท่านทั้งหลายเหล่านี้ ที่มีคติและวิสัย อยู่ ณ ภพใด ต้องมีใจยินดี รับอนุโมทนาทาน ส่วนบุญและกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ได้จะให้ ในเวลาวันนี้เทอญ
สาธุ Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เสด็จกรมหลวงชุมพรนะครับ ที่เจ้าที่นะครับ เดี๋ยวผมบอกว่าความเป็นมานะครับ สร้างขึ้นถ้ำนะครับ ศาลพ่อตาเสือนะครับ ตั้งถ้ำอยู่บนนี้ครับ นี่ครับ วัดใช้น้ำตรงนี้นะครับ
วรกิจ มหิทธิ ศูนย์ข่าวภาคเหนือ 24 Northern News เชียงใหม่ รายงาน